สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาพบกับซูซี่ในเกม The Queen Banquet นะ หรือว่างานเลี้ยงของราชินีมา เรามาในทุน 600 บาทนะวันนี้นะ มา bet 4 บาทนี่แหละ 10 หมุน ขอลองเชิงสักหน่อย เอ้า โอ้โห ลั่นๆเลย ต๊อกโบกีดอกแรก bet เบาไปนะ โอ้โห ดูดิ ดอกเดียว 768 บาท โอ้โห มา ขออีกสัก 3 ดอกกันแบบเนี้ย โอ้โห กะจะลองเชิงสักหน่อยมาสวยขนาดนี้ ปังไม่ไหว ซูซี่มาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลยว่าการันตี 80% แตกแน่นอน โอ้โห ใครอยากจะปังแบบนี้ก็ตามมานะ โอ้โห 133 บาท โอ้ไหลๆ มา เอาอีก เอาอีก สวยๆ ขอสวยๆ มาดูซิว่าวันนี้ราชินีใจดีแค่ไหน เมื่อกี้มีส่ง mini heart ด้วย โอ้โห ขอปรับ bet สักหน่อย สวยขนาดนี้ มา bet 20 บาทแล้วกัน ไปเลย 30 หมุน เกมนี้นะ ถ้าเข้าแบบบึ้มๆนะ โอ้โห ดอกหนึ่งนี่ก็ สุดจัดบอกเลย แตกนอกนี่ตัวคูณไม่มีนะ แต่ลั่นๆเลย ดอกเดียวนี่คือ จุกๆ นั่น โอ้โห เห็นไหม ดอกนี้ 2,000 นี่ โอ้โห bet 20 นะ bet 20 นะ โอ้โห จะหนักจะเต็ม บอกเลยว่าเกมนี้แจกดี เอามา ข้าวยงข้าวยำ มาเท่าไหร่ก็เอามาก่อน โห สวยไม่ไหววันนี้เฮ้ย โอ้โห ไก่ เรียกอะไรวะ เหมือนไก่ตุ๋นญาติจีนอ่ะ โห ไม่ใช่ไก่อบโอ่งบ้านเรานะ เห็นเกมนี้อยากกินอาหารเกาหลี ปังนี่ต้องจัดสักมื้อ เอามา มา โอ้โหกิมจิปะล่ะ นั่นกิมจิก็มา โอ้สวยๆนะสวยๆนะวาย เฮ้ยโอ้โหถั่วงอก ถั่วงอก โอ้โหไม่ ถั่วงอกไม่เข้านี่ร้องไห้นะ โอ้โหสวยขนาดนี้524 บาท ไหลมาจ้ะไหลมาเลยจ้า โอ้โหมา สวยๆ ซูซี่มาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกดีแน่นอน โอ้โหบึ้มบั้มนะ มาฟรีเกมมาเว้ยไป สวยๆเฮ้ยโอ้โหเอไม่ มันน่าจะขาดแค่ตำแหน่งเดียวอะ โอ้โหเสียดายชิบหาย นี่ แล้วในฟรีเกมมีตัวคูณด้วยนะ อุ้ยโอ้โห ดูดิถั่วงอกน่าโดนชิบหาย มาดูซิว่าฟรีเกมเกลือไหม มา มา โอ้โหมา ซื้อเกลือได้กี่โหลว่างั้น มา356 บาทมา เอาอีก โอ้เหลืออีก 4-5 ที เอามา กิมจิกิมจิ มาอีก3ดอกขอสวยๆ โอ้โหคูณ9คูณ9มา2ทีขอสวยๆดิ เอาเงียบ มา คูณ10มา140โอ้โหเบาอ่ะ พี่เกมเบานะไม่เท่าไหร่ ก็ได้ยังได้อยู่แต่ว่าไม่เท่าไหร่ มา 1,500 ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลย ไม่มีดอกไหนที่แบบไหลๆไงถ้ามีดอกสวยๆแบบนั้นก็ ปังไม่ไหวเนาะ เอาเงียบแล้ว เงียบเลยทีนี้ เอา เงียบยาวเลยว่ะ มา ขอจัดเบ็ดหนักสักหน่อยมา 100 100ไปเลยมา30หมุนยาวๆ มาดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โห มีทุนก็ต้องดัน bet นะอยากได้เยอะๆก็ต้องปรับ bet เอานะโอ้โหจะมาตั้งปั่น1 บาทนะให้ได้ 4-5 หมื่น ทั้งวันก็โอ้โหนั่งลุ้นจนเยี่ยวเหนียวนะบอกก่อน อยากได้เยอะก็ต้องปรับ bet เอานะจ๊ะ นั่นอุ้ยโอ้โหกิมจินี่ 12,000 ดอกนี้ ลั่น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 บอกแล้วเกมนี้นะถ้าเข้าทีดอกนึงก็หนักนะ ได้แบบเน้นๆมา เอามาดิมาดิ โอ้โหมา มา โอ้โหมาสวยๆขอสวยๆ ไหลๆนะไปเอาอีกเอาอีกมาอีก ไหลไปอีกเอา โอ้มา เอามาลั่นลั่นไปอีกเอา ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะดอกนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหมา อย่าให้มันเข้าเหลี่ยม เหลี่ยมปังๆสักดอกนึงอะเนาะโอ้โหแต่ก็ไม่ใช่บวกนะไม่ใช่ไม่บวกนะจ๊ะโอ้โหไหลมาเรื่อยๆนะจ๊ะ สวยๆนะ เอาเงียบเงียบไม่ไหวเอามาฟรีเกมมาไหมล่ะ โอ้โหไม่เข้ามา เอาแถวสุดท้าย มาฟรีเกมมาไป scatter มา 10หมุน สวยๆเด้อสวยๆเด้อ มาดิมาดิ เอาไปดิ ขอตัวคูณลั่นๆนะตัวคูณเยอะๆแตกไหลๆ เอาเงียบ เอาเงียบไม่ไหว โอ้โห30 บาทมา โอ้โห bet 100นะ bet 100นะให้มันคุ้มหน่อยดิ โอ้โห นั่นโอ้โหดอกนี้ 4,000 มาดิ โอ้โหมา 4,000 เหลืออีก2 ที2 ที มาจะหนักจะเต็มเลย มา600 เฮ้ยโอ้โหหลายหลาย หลายนี่ 2,100 มา โอ้โห 4,420 บาท มา 8,670 บาทนะ มา 720โอ้มายังไม่เห็นแบบ อยากได้แบบดอกสวยๆสักดอกนะ ทำไมวันนี้เงียบจังวะ ก็มาอยู่นะก็ยังบวกอยู่นะโอ้โห แต่ว่าอยากได้ดอกบึ้มๆอ่ะ ขอสักดอกจะไม่ลืมพระคุณเลย มา ก็บวกอยู่นะมา 30,000 นะโอ้โหใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าที่นี่เขาการันตีว่าแตกดีแน่นอนโอ้โหมา โอ้โหเขาแตกกันทุกวันนะ จะหนักจะเต็มบอกเลย เอามาคิวมา ไปดิ โอ้มา มาโอ้โห 4,800 มา ดอกนี้ ดอกนี้ 4,900 บาท มา เหลือกี่ทีหมด ขอจัดเบ็ดหนักสักหนึ่งดอก ขอจัดเบ็ดหนักๆสักหนึ่งดอกมา เฮ้ยโอ้โหสุด400ว่ะไป10หมุนมา10หมุนนี้ดูซิว่าได้อะไรกลับคืนมาบ้าง โอ้โห จะไหลเอ้าฟรีเกมมาดิฟรีเกมมาดิ โอ้โหมา มา มาดูซิว่าฟรีเกมรอบนี้เท่าไหร่ ไป400แจกกู80ฮัลโหล มา มา 6,200 มา ไปได้อีกไปได้อีก โอ้โหมา โอ้โหขอเหลี่ยมสวยๆสักดอกดิโอ้โห เอามาดิ มา 5,560 เอาฟรีเกมมาอีกเหรอ ไม่มาเอามาไหม มาไหม ไม่มานะ หรือว่าจะฟรีในฟรี เอามา 4,800 มาดอกนี้ โอ้โหมา ก็ยังมาอยู่นะ โอ้โหอาจจะมา 15,540 บาท ฟรีเกมก็ยังได้เป็นหมื่นอยู่เอา เงียบไม่เอา โอ้โหดอกนี้ 150,000 บอกแล้วว่าเกมนี้นะถ้าเข้าดอกหนึ่งทีนี้ ลั่นโอ้โหเบ็ดสุดนะเบ็ดสุด400นะโอ้โหเจอเข้าปั้นไปดอกเดียวรู้เรื่องนี่ 150,000โอ้โหจะหนักจะเต็มบอกแล้วเกมนี้ โอ้โหลั่นไปเอ้า มาอีก 90,000 เอามาอีก 50,000โอ้โหมา โอ้โหสวยๆเอ้า โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะ โอ้โห ฟรีเกมก็คือแบบไม่มีดอกสวยๆให้สักดอกเลยโอ้โหตัวคูณก็มี โอ้เบาไม่ไหวโอ้โหได้มาขนาดนี้ก็ต้องถอนแล้วนะ 200,000นะโอ้โห10หมุนหลังนี้ได้มา 200,000 เน็ตๆพอนะ โอ้โห ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะจ๊ะโอ้โหปังไม่ไหวนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย